คำนิยมมีหนังสืออยู่มากมายหลายเล่มที่ชี้ทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นการออมเพื่อสร้างอนาคต และทำให้เงินออมทำงานรับใช้ หรือเทคนิคการประกอบธุรกิจ หรือวิธีการบริหารเงินเพื่อผลประโยชน์ตอบแทนสูงสุด หนังสือเหล่านี้อยู่ในประเภท How to ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย หรือแม้ว่าจะเข้าข่ายหนังสือประเภทข้างต้น แต่ก็เป็น How to ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเล่มอื่นๆอย่างน่าสนใจและน่าพึงพิจารณานำไปใช้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกวิธีประกอบธุรกิจ หรือบริหารงานเพื่อสร้างกำไร หากไปไกลกว่านั้น และสูงกว่านั้น กล่าวคือ บอกวิธีคิด และการมองโลกจากแง่มุมที่ไม่มีใครนึกถึง เพื่อความมั่งคั่งอย่างมีความสุข โดยอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรม ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ภาพในความคิดที่อำนวยให้เกิดความร่ำรวยภายใต้กลิ่นอายของคำสอนในศาสนาอย่างน่าทึ่ง ถึงแม้หนังสือเล่มนี้จะมีอายุกว่า100 ปี แต่ก็ไม่คร่ำครึแม้แต่น้อย การมีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืน ภายใต้กฎเกณฑ์ของศีลธรรม เป็นสิ่งที่ไม่มีความล้าสมัยอย่างแน่นอน หากอยากรู้ว่าหนังสือเก่าเล่มนี้สอนสิ่งใหม่อย่างทันสมัย และแถมทำให้ร่ำรวยได้อย่างไร มีหนทางเดียวเท่านั้นคือ ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่าน วรากร สามโกเศศ